การแข่งขันฟุตบอลยูฟ่ายูโรป้ารอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนัดแรก แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดสนามโอลด์แทรฟฟอร์ด รับการมาเยือนของเรอัลเบติส ทีมแกร่งจากลาลิกาสเปนค่ะ โดยเริ่มเกมเพียงแค่ หก นาที ทีมปีศาจแดงขึ้นนำจากจังหวะที่บรูโน่ เฟร์นันเดสไหลบอลเข้าเขตโทษแล้วแนวรับทีมเยือน สกัดไม่ขาด จนบอลเข้ามาทางมาคัสแรดฟอร์ดซัดด้วยขวา บอลพุ่งแสกหน้าเคลาดิโอบราโวนายด่านเบติสเข้าไปทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์จากนั้นค่ะในนาทีที่ สามสิบสอง เรอัลเบติสมาได้ประตูตีเสมอจากจังหวะที่ควรมีเปิดบอลเข้าเขตโทษฝั่งขวาให้อโยเซเปเรสยิงด้วยขวาบอลพุ่งเข้าประตูไปเบติสตามตีเสมอหนึ่งประตูต่อหนึ่งและจบครึ่งแรกไปด้วยสกอร์นี้ค่ะสำหรับครึ่งหลังค่ะนาทีที่ ห้าสิบสอง เจ้าบ้านขึ้นนำอีกครั้งจากอันโตนี่ปั่นด้วยซ้ายบอลลอยโค้งเสียบเสาสองเข้าไปอย่างสวยงามค่ะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดขึ้นนำสองประตูต่อหนึ่งจากนั้นค่ะนาทีที่ ห้าสิบแปด แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาได้ลูกเตะมุมฝั่งซ้ายลุคชอเปิดเข้ากรอบเขตโทษบรูโน่เฟร์นันเดสหม่งเข้าไปทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนำห่างสามประตูต่อหนึ่งค่ะต่อมาค่ะในนาทีที่ แปดสิบสอง ปีศาจแดงมาได้ประตูเพิ่มจากวาเวกฮอสทำให้เจ้าถิ่นทิ้งห่างสี่ประตูต่อหนึ่งช่วงเวลาที่เหลือทั้งสองทีมทำอะไรกันเพิ่มเติมไม่ได้นะคะจบเกมไปแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเอาชนะเรอัลเบติสสี่ประตูต่อหนึ่งค่ะเอริกเทนฮากค่ะกุนซือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดใจหลังจบเกมนี้ค่ะว่าผมรู้สึกดีเสมอเมื่อได้เห็นการตอบสนองของลูกทีมหลังจากความพ่ายแพ้นี่ไม่ใช่ครั้งแรกในฤดูกาลนี้ที่เราสามารถกลับมาได้ต้องชื่นชมทุกคนมากๆสำหรับเกมนี้เวคฮอสสร้างโอกาสและทำประตูได้ขณะที่บรูโน่วันนี้เขายอดเยี่ยมมากทั้งการคุมเกมและการจ่ายบอลจากนั้นเขาก็ทำประตูได้ผมคิดว่าพวกเขาเป็นนักเตะที่ดีที่สุดในสนามด้านมานูเอลเปเยกรินีค่ะกุนซือเรอัลเบติสกล่าวว่าทุกอย่างสามารถเป็นไปได้ในเกมฟุตบอลผมไม่คิดว่าเกมมันจบลงแล้วเรามีอีก เก้าสิบ นาทีให้เล่นในบ้านผมรู้ว่าการเจอกับทีมอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่ใช่เรื่องง่ายแต่เราจะพยายาม